ดูคอลัมน์ของคนดลใจกันนะคะ จะไปฟังเรื่องราวชีวิตนะคะของคุณโอม ชาตรีคงสุวรรณรู้จักกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่ๆนะคะ
ครับ The Innocent นะฮะ
ใช่แล้วค่ะไปฟังนะคะว่าเขาสามารถมุ่งมั่นทำตามความฝันจนประสบความสำเร็จได้อย่างไรนะคะ ติดตามจากรายงานค่ะ
ทุกทำนองสะท้อนผ่านกีตาร์โปร่งตัวเก่งของชาตรีคงสุวรรณนักร้องนักดนตรีวงดิอินโนเซนต์หยุดทุกสายตารอบข้างให้หยุดฟัง นิ้วมือพลิ้วไหวบนสายกีตาร์ดูจริงจังตรงข้ามกับบุคลิกที่เป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยเล่าว่าหลงไหลในเสียงดนตรีตั้งแต่เด็กแซกโซโฟนคือเครื่องดนตรีชิ้นแรกที่หัดเล่นก่อนพบเจอกีตาร์ซึ่งเปรียบเหมือนคู่ชีวิตและเป็นตะเกียงส่องนำทางให้เลือกเดินบนเส้นทางนี้ยอมรับว่าเคยท้อเพราะอาชีพนักดนตรีในยุคก่อนถูกมองเป็นพวกเต้นกินรำกินเปลี่ยนคำดูแคลนเป็นความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังกับการเล่นดนตรีจนประสบความสำเร็จ
จากยุคที่คือเด็กๆค่อนข้างถูกสอนให้เป็นคนเป็นคนเรียบร้อยอะนะฮะแล้วก็ คงด้วยธรรมชาติด้วยแหละธรรมชาติผมก็จะเป็นคนแบบเรียกว่าเป็นคนรักสงบอะนะฉะนั้นคือตั้งแต่เด็กมาเนี่ย ถ้า ถ้าเลือกได้เนี่ยจะเลือกไม่กระทบกระทั่งกับคน คือผมไม่รู้ว่าอันนี้มันมันมันเป็นอุปนิสัยคือที่ติดตัวมาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตัวเองเป็นคนอย่างเงี้ย คือจะเถียงกับคนก็ไม่เถียงดีกว่า เกิดมีปัญหาจะต้องกระทบกระทั่งทะเลาะกับคนก็ไม่เอาอะไรเงี้ย นะครับในตรงนี้มันก็เลยกลายมาเป็นเป็นอะไรที่เรายึดยึดมาเป็นบุคลิกอยู่ตลอด
จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญคือการตัดสินใจจากบ้านเกิดราชบุรีเข้ากรุงเทพเป็นสมาชิกวงดิอินโนเซนต์เพียงกระซิบมนต์ไทรโยคเพราะเธอหรือเปล่าคือผลงานการันตีความสำเร็จโดยชั้นเชิงการเล่นกีตาร์ที่โดดเด่นจึงทำให้ได้ร่วมงานกับนักดนตรีชื่อดังในยุคนั้นมากมายและกลายเป็นคำตอบสุดท้ายที่ทำให้รู้ตัวว่าตัดสินใจไม่ผิดที่เลือกใช้ชีวิตคนดนตรี
ไอ้กีตาร์ด้วยดนตรีเนี่ย มันทำให้เรา เป็นคนมีเหตุผล นะครับถามว่าทำไมเนื่องจากว่าคือไอ้การ อยู่กับดนตรีแล้วเลือกเลือกเล่นดนตรีมาตลอดชีวิตเนี่ย ให้และให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะหมายถึงว่าว่าประสบความสำเร็จผมแบบหมายถึงว่าอยู่ได้ อยู่ได้เหมือนคนปกติทั่วไปนะครับดูแลครอบครัวดูแลอะไรได้เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน นะคือคือถ้าเราแบบว่าถ้าเราเดินทางแบบขาดสติอะไรเนี่ยมันก็อาจจะอาจจะ ชีวิตมันก็อาจจะหักเหอะไรได้ใช่ไหมนั่นคือด้วยการอยู่ กับดนตรีกับกีตาร์มันเนี่ยมันทำให้ผม คือเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมันมันมีความเชื่อว่า มันมีวิธีการที่ถูกต้องในการที่จะไปให้ถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
สามทศวรรษในวงการเพลงต้องพบเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตา โดยเฉพาะการทำงานเบื้องหลังให้กับศิลปิน ใช้หลักคิดแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ ให้การทำงานเป็นทีมก้าวสู่ปลายทางร่วมกันได้อย่างราบรื่น ความศรัทธาและเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำหล่อหลอมให้เด็กต่างจังหวัดที่หลงรักเสียงดนตรีคนหนึ่ง เติบโตขึ้นเป็นคนดนตรีคุณภาพประดับวงการเพลงไทย